ครับ สวัสดีครับ ผม นายทอนใจดี คณะกรรมการป่าชุมชนบ้านปี้ ก็ตอนนี้ท่านได้ เข้ามาในพื้นที่ป่าชุมชนแล้ว วันนี้รู้สึกดีใจนะครับ ที่ทาง ผู้นำคณะกรรมการ แล้วก็ คณะ พี่น้องชาวบ้านได้มา พื้นที่ป่า ก็ป่านี่ก็สามารถที่จะ อนุรักษ์ เป็นพื้นที่ป่าที่สมบูรณ์ ยังคงพื้นที่ไว้ได้ ซึ่งสามารถที่จะมาเป็นแหล่งอาหาร ให้กับชุมชนครับ ในป่าแห่งนี้ก็สามารถที่จะ เอามาชุมชนเรามาใช้ประโยชน์จากพื้นที่ป่า ซึ่งป่าทั้งหมดเรามี 3,000 กว่าไร่ ซึ่งพี่น้องชาวบ้านเราได้ อนุรักษ์รักษาไว้เพื่อ จะเป็นแหล่งทำมาหากิน และเป็นแหล่งอาหารของพี่น้องชาวบ้านครับ ครับ สภาพปัญหาของพื้นที่ป่าชุมชนบ้านปี้ ได้ การยุติการทำปูนขาว ปัญหาอุปสรรคจาก ป่าชุมชนนี่คือ ประเด็น สำคัญคือเรื่องการบุกรุก ตัดไม้ทำลายป่าในพื้นที่ป่าชุมชน ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ที่ชาวบ้านได้ดูแลรักษา ดังนั้นแล้ว มีผลกระทบทางพี่น้อง ทางหมู่บ้านปี้ การทำมาหากิน การ ทำปูนขาว ช่วง ปี 3 ก่อนปี 35 นี่ทางพี่น้องชาวบ้านปี้นี่ได้ทำอาชีพทำปูนขาวอยู่แล้ว ดังนั้นก็มี พ่อค้าในทุน ซึ่ง มีการที่เข้ามา แทรกแซงในการทำมาหากินของพี่น้องชาวบ้านบ้านปี้ ในการ ทำเรื่องสัมปทานป่าไม้ ผ่านทางอำเภอเชียงคำ ผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ดังนั้นพี่น้องชาวบ้านได้ต่อสู้ปัญหาอุปสรรคเหล่านี้ ได้ฝ่าฟันอุปสรรคเหล่านี้ ได้ผลสำเร็จในการป้องกันดูแลพื้นที่ป่าชุมชนบ้านปี้ ก็ดังนั้นแล้วพี่น้องชาวบ้านได้ตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์พื้นที่ป่าชุมชน ก็ได้ ประชุมประชาคมกันว่า ซึ่งป่าชุมชนบ้านเฮานี่มีผลกระทบทางการตัดไม้ทำลายป่า ดังนั้นทางวิถีชีวิตของพี่น้องชาวบ้านเฮาหากินอยู่กับป่า จะมีผลกระทบในอนาคตของทางลูกทางหลาน ดังนั้นแล้วก็เลยประชาคมหมู่บ้านก็ขอยุติการ ทำปูนขาวตั้งปี 35 นะครับ ตั้งแต่นั้นมา ตั้งแต่หันมาเขาก็ได้มี การ ประชุมพี่น้องชาวบ้าน ได้ทำประชาคม เกี่ยวกับการป้องกัน และมีการอบรม หมู่บ้าน ในเรื่องของ แก้ไขปัญหาความยากจน ซึ่งปัญหาแก้ไขความยากจนนี่ ทางป่าชุมชนเขามีส่วนที่ ช่วยพี่น้องทางชุมชน เรื่องของแหล่งด้าน แหล่งอาหารจากป่า ซึ่ง เขาได้รับรางวัลหลายๆอย่างซึ่ง ปี39นะครับ19 มีนา39เขาได้รับธงพระราชทานของพระราชินี ธงพระราชทานพิทักษ์ป่าเพื่อรักษาชีวิต และปี42เขาได้รับรางวัล ป่าพื้นบ้านอาหารชุมชนจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หลังนั้นเขาได้รับรางวัลผู้คุ้มครองป่าดีเด่นระดับชุมชนและประเภทบุคคลโดย รางวัลล่าสุดเขาได้รับรางวัลเกี่ยวกับลูกโลกสีเขียวซึ่งบริษัทปตท.ได้ มีงบประมาณในการดูแลพื้นที่ป่า ทั่วประเทศนะครับก็เลยได้ชุมชนบ้านปี้ได้ ผลงานการรับรางวัลลูกโลกสีเขียวนะครับ ในส่วนของ พี่น้อง ดูแลป่า เมื่อก่อนนี่ขอย้อนเกี่ยวกับการทำมาหากินของพี่น้องชาวบ้านนี่ป่าได้มีการเสื่อมโทรมลงไปเยอะ ก็พอดี มีการสร้างกระบวนทัศน์เกี่ยวกับความคิดความอย่างของผู้เฒ่าผู้แก่นะครับใจภูมิปัญญาของชาวบ้าน ในการสร้างป่านะครับเขาสร้างป่ามาโดย แนวคิดของภูมิปัญญาพี่น้องชาวบ้านในการ ฟื้นฟูเรื่องการ อนุรักษ์วัฒนธรรมเช่นการบวชป่า การสืบชะตาแม่น้ำ เพราะว่าแหล่งน้ำบ้านปี้นี่เป็น เหมือนกับสายเลือดของพี่น้องชาวบ้านซึ่งเขาได้มีการจัดการเรื่องของดินเรื่องของน้ำเรื่องของป่า ในส่วนที่ป่าพื้นที่ที่ชาวบ้านเขาได้ดูแลรักษานี้ มีพื้นที่อยู่ 3,600 ไร่แต่ว่า ในหมู่บ้านได้จำแนกพื้นที่ป่าออกมาอยู่3ประเภทนะครับ ประเภทที่ทางสำนักงานป่าไม้จังหวัดมีการจัดตั้งป่าชุมชนมีอยู่650 ไร่ และพื้นที่ป่าใจสอย950 ไร่ เป็นพื้นที่ป่าอนุรักษ์ในเขตต้นน้ำลุ่มน้ำเป็นป่าน้ำช้ำนี่ 2,000 ไร่รวมทั้งหมดมี 3,600 ไร่ครับผม ชาวบ้านได้รับ ประโยชน์จากป่า ก็คือเรื่องของ แหล่งอาหารนะครับ เรื่องแหล่งอาหารนี่คือเรื่องการเก็บหน่อไม้เก็บเห็ด และผลไม้หลากไม้ และอีกอย่างเนี่ยชาวบ้านได้รับประโยชน์จากป่าเรื่องของเรื่องพันธุ์ป่าเรื่องน้ำนะครับ แล้วชาวบ้านได้รับผลประโยชน์จาก สิ่งเหล่านี้มา แล้วก็มี ไอ้ความหลากหลายทางชีวภาพบ่ว่าเรื่องของพันธุ์สมุนไพร บ่เรื่องว่าของมีการจัดเก็บข้อมูลเรื่องของ พันธุ์ต้นไม้ นะครับ หลายชนิด แล้วจะให้ชุมชนได้รับประโยชน์จากป่าที่สูงสุดก็คือเรื่องแหล่งอาหารนะครับเรื่องแหล่งอาหารเพราะว่า ชาวบ้านปี้มีวิถีชีวิตอยู่กับป่าแล้วก็ดูแลพื้นที่ป่า แล้วเขาได้รับ ประโยชน์จากการ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ จากป่าจากธรรมชาติมาสู่คน ซึ่งป่านี่คือความ สำคัญครับพี่น้องชาวบ้านบอกว่าเรื่องของตั้งน้ำตั้งเกษตรการทำมาหากิน เรื่องแหล่งอาหาร แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ เป็น พี่น้องชาวบ้านที่ ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จากองค์กรภาค ทางราชการทั้งภาคของ ราชการและภาคของประชาชนโดยเฉพาะภาคของประชาชนที่เขาได้รับประโยชน์สูงสุด จาก เรื่องแหล่งน้ำเรื่องแหล่งอาหาร ซึ่งวันนี้พี่น้องชาวบ้านเขาได้รับประโยชน์จากป่าแท้ๆนี่คือเรื่องของ แหล่งอาหารเพื่อให้ ลด การใช้จ่ายนะเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนเพราะว่าของป่าเนี่ยเขาพี่น้องเขา จากที่เขาเก็บของป่ามาเหลือกินเขาก็ขายนะครับเพื่อเป็นรายได้ให้กับชุมชน ปีหนึ่งอู้หลายล้านครับโดยเฉพาะที่ เรื่องของการดูแล เรื่องของพันธุ์ พืชเพราะว่าพันธุ์สัตว์ป่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้ว ผึ้งนะครับซึ่งชาวบ้านชุมชนเขามีการดูแลจัดการเรื่องของผึ้งนะครับมีกองทุนผึ้งอยู่ ก็เรื่องของผึ้งนี่เขามีจัดการโดยคณะกรรมการนะครับมาบูรณาการความคิด ก็เนี่ย เป็นโอท็อปของหมู่บ้านเลยนะครับปีหนึ่งก็เกือบแสนนะครับรายได้ของเรื่องของน้ำผึ้งนะครับ